สวัสดีค่ะ วันนี้น้อง Pukkard นะคะ ก็จะมาจัดของก่อนเปิดเทอมในยุค New Normal นะคะ ว่าหนึ่งวันตอนเปิดเทอมเนี่ยน้อง Pukkard เอาอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะคือกระเป๋าที่น้อง Pukkard นะคะ จะเอาไปโรงเรียนวันแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูช่องที่หนึ่งกันเลยว่าจะเอาเป็นอะไร ชั้นที่หนึ่งนะคะ เราจะเอาเป็นชั้นนี้เลยโอเคไหม ก็มันจะเป็นช่องแบบนี้นะคะ มีใส่ของสองช่องแล้วก็มีตรงนี้หนึ่งช่องนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ใส่ของนะคะ ในยุค New Normal วันเปิดเทอมนั่นเอง เพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นยุคโควิดเนาะ เราต้องป้องกันตัวเองด้วยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มอย่างแรกกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ New Normal เราต้องเอาแมสไปเผื่อด้วยนะคะ เผื่อแมสนี่ขาด เพราะมันขาดง่ายมากๆ อย่างที่สองนะคะ เป็นผ้าเช็ดมือแบบเปียก หรือว่าทิชชู่เปียกนั่นเองนะคะ แบบนี้เลย อย่างที่สามนะคะ เราจะเอาเป็นสบู่เอาไปล้างมือเองนะคะ อย่างที่สี่ แผ่นแปะกันยุงนะคะ เผื่อมียุง แล้วก็ไปแปะตามโต๊ะหรือว่าใต้กระปุกต่างๆนะคะ อันนี้สำคัญที่สุดเลย เจลแอลกอฮอล์แบบสเปรย์นะคะ นี่น้อง Pukkard เอามาขวดเล็กมา สามารถซื้อได้ที่มูชิมูชินะคะ หรือว่าร้านต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นยานะคะ เผื่อไม่สบาย แล้วก็จะเอามาใส่ช่องแรกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเราจะใส่แมสไปก่อนนะคะ นี่คือแมสของเรา นี่นะคะอยู่ตรงนี้ แล้วก็เอาใส่ในช่องนี้เลย ช่องนี้ อย่างต่อไปก็เป็นนี่ทิชชู่เปียกนะคะ นี่เราจะใส่ที่ช่องใหญ่ๆตรงนี้นะคะหนึ่งช่อง ใส่เลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นแผ่นแปะกันยุงใส่อีกหนึ่งช่องเลยนะคะ อุ๊ย ใส่ช่องเดียวกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสเปรย์นะคะ บางครั้งถ้าแบบกินข้าวเสร็จเราก็จะเอาใส่ในกระเป๋ากระโปรงก็ได้ ก็เอาใส่อีกช่องนึงช่องเล็กๆตรงนี้ สบู่ ยาเผื่อมีไข้ โอเคนะคะ ครบช่องที่หนึ่งแล้ว นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูกล่องดินสอกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาในทางด้านอุปกรณ์การเรียนนะคะ นี่คือกระเป๋ากล่องดินสอของเราเองนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูด้านในก่อน นี่นะคะก็จะเป็นด้านในแบบนี้ อันนี้นะคะเขาเย็บผิดด้าน ตรงนี้ก็จะใส่แบบพวกยางลบ กบเหลาดินสอ อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเสียบปากกานะคะลายข้างหน้าจะเป็นแบบกระต่ายน้อยน่ารัก เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะเอาอะไรใส่ในกล่องดินสอบ้าง ดูแฟ้มที่เราจะเอาไปนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นพวกเครื่องเขียนก็จะมีปากกานะคะ นี่เป็นปากกาหมึกซึม เป็นเมจิกนะคะ ปากกาที่มีหลายๆสีเป็นยูนิคอร์นเนาะ ปากกาน้ำเงินนะคะ นี่เป็นหัวเล็ก อันนี้เป็นดินสอนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่า ดินสอกดนะคะ เมื่อกี้มีไส้อยู่ด้วย แล้วก็ไฮไลท์นะคะ เอาไว้แบบ ที่มันสำคัญสำคัญ ไม้บรรทัดนะคะยางลบนะคะ ไส้ดินสอ กบเหลา กาวแท่งนะคะ แล้วก็ลิควิดนั่นเอง จะมาใส่ช่องแรก
โอเคเราจะมาดูที่กล่องดินสอฝั่งแรกกันนะคะ
เราก็จะแกะยางลบมาหนึ่งก้อน
นี่ยางลบ
ขอเตรียมตัวไปแกะทุกอย่างก่อนนะ
โอเค
ค่ะเราก็จะเอา
ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะใส่ยางลบลงไปที่ช่องแรกก่อนเลย
ก็ กบเหลา
ตามด้วยกบเหลานะคะ
โพสต์อิท
แล้วก็ Post-it นะคะ แล้วก็ paper liquid นะคะ
ลิควิด
liquid paper ที่มันปืดๆ และนี่ค่ะ แล้วก็เป็นไส้ดินสอ
นะคะ
เอาไว้ใส่ดินสอกดนะคะ
และเดี๋ยวมีซิปข้างในด้วยเดี๋ยวเราจะใส่
นี่แล้วก็มีตรงซิปด้วย
เป็น นี่นะคะ เป็นปากกา
เราจะใส่ปากกายูนิคอร์นเข้าไปนะคะ ที่เราไปซื้อมา
แล้วก็ แล้วเดี๋ยวเราไม่ใส่
อะไร โอเค เราจะพอแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็รูดซิปเลย ดูนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราจะใส่เป็นปากกา
เราจะใส่นี่ก่อน
ปากกาหรือเครื่องเขียนนะคะ ปากกาน้ำเงิน ปากกาแดง ปากกาดำ แล้วก็ดินสอกดของเรานะคะ
แล้วก็
ใส่เลย
แล้วเดี๋ยวอย่างอื่นเนี่ยเราจะใส่นอกกระเป๋า
โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูอย่างอื่นนะคะ
ช่องหลักนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะน่าจะเอาไว้ใส่สมุดนะคะ เวลาไปเรียน ตรงนี้ช่องว่างตรงนี้จะใส่หนังสือ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยค่ะ อันนี้มีที่ใส่ของ นี้ก็ใส่ของเหมือนกัน แล้วก็เราสามารถ ใส่ แก้วน้ำได้ตรงนี้นะคะ นี่ มีแก้วน้ำซึ่ง เรามีกระบอกน้ำอยู่ อันนี้นะคะ ใส่ไปเลย แบบนี้ นะคะ โอเค อย่างแรกที่เราจะใส่นะคะก็คือ กระเป๋าดินสอหรือกล่องดินสอที่เรารีวิวเมื่อกี้เลยค่ะ นี่นะคะกล่องดินสอของเรา ใส่ตรงนี้เลย วันแรกนะคะอาจจะเอาใส่ตรงนี้ แล้วบางวันถ้าหนังสือเยอะเกินเดี๋ยวเราจะมีกระเป๋าแยกนะคะ แล้วก็ลืมบอกไปค่ะ แล้วก็เราก็ต้องใส่สีด้วย กล่องดินสอแล้วก็สีตรงนี้นะคะ แฟ้มเราจะเอาใส่ไว้ตรงนี้นะคะ ในนี้ที่เราจะใส่หนังสือ แล้วก็ dictionary นะคะ จะเป็นแบบนี้ เราจะเอาไปวันที่มีเรียนคาบอังกฤษนะคะ ก็จะเอาใส่ไว้ตรงนี้เหมือนกัน กระบอกน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะเราก็จะใส่ ไฮไลท์ไว้ตรงนี้เลย นี่นะคะใส่ แล้วก็ กาวแท่งเหมือนกัน กาวแท่งเราก็จะเอาใส่ที่ไฮไลท์ นี่นะคะ ไม้บรรทัดนะคะ ใส่ไว้แถวๆตรงนี้แหละ ได้ โอเค แล้วก็ กระเป๋าตังค์นะคะ กระเป๋าสตางค์ แล้วก็มันจะมีรูตรงนี้อยู่ แล้วก็เสียบเข้าไปเลย ได้อยู่นะ โอเค พอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาปิดกระเป๋าดูเนาะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ จัดของวันเปิดเทอมแบบยุค New Normal นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ด้วยนะคะ และถ้าไปโรงเรียนเนี่ยก็อย่าลืมใส่แมสนะคะ ฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือทุกครั้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย